ฉลองเลย
ถ้าได้จดจริงสิ่งแรกที่จะทำคืออะไรอะคะ
สิ่งแรกที่จะทำฝ้ายอยากทำอะไรเอาฝ้ายมั่งสิ
สิ่งแรกที่อยากทำถ้าจดทะเบียนได้แล้ว
อืม อ่า
ไม่ได้มองว่าณวันนี้เรามีความสุขกันอยู่แล้ว แต่คิดถึงว่า วันหนึ่งที่เขาเจ็บป่วยฉุกเฉินแล้วเราไม่มีสิทธิ์ในตัวเขา แล้วอยู่คาบลูกคาบดอกที่เขาจะตายหรือเขาจะเป็น แต่เราไม่มีสิทธิ์ทั้งที่เฮ้ยเขาคือคนรักของเรา มองมุมนั้นมากกว่า
แต่พี่นะคะ ถ้าพี่ได้จดวันนี้นะ พี่จะไปทำกิฟต์ เอาไข่พี่อ่ะ แล้วก็ไปฝังในท้องเขาให้เขาท้อง ถ้าพี่ท้องนะเดี๋ยวเขาไม่รักถูกป่ะลูกพี่ก็อยู่ในท้องเขาโอเคว่าขอให้ได้จดนะ
โอเค
จัดไป
มันเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยป่ะคะที่แบบว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนสมรสทำให้เราแบบเรื่องการมีบุตรหรือการขอเด็กมาเลี้ยงมันเป็นเรื่องลำบาก
ใช่ค่ะใช่
ถูกเนาะพี่นะทำมาหากินกันสองคน
ถูก
แต่ว่าไม่สามารถมีลูกได้ต้องเอาหมามาเลี้ยง ถ้าพี่ตายไปหมารับมรดกเหรอใช่ป่ะน้องมันตลกอ่ะพี่เลยบอกว่าโอเค ถ้าวันนี้พี่ได้จดทะเบียนนะพี่จะรีบไปทำกิฟต์เลย ฝังไข่ในน้องเขาเลยแล้วพี่ก็จะเป็นแม่เขาเราก็จะได้ปกครองเด็กได้ทั้งคู่ หรือถ้าพี่มีลูกติด เขาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ ในตัวบุตรได้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเฮ้ยผู้หญิงกับผู้หญิงมันไม่ได้อะไรเงี้ย พี่มีมดลูก น้องเขาก็มีมดลูก เราต้องมีเด็ก เราต้องมีลูกได้สิเพื่อสืบทอดสมบัติของเราต่อไป หรือสืบทอดความรักของเราต่อไปถูกไหมคะ เพราะว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อแพร่พันธุ์เนาะ เราก็แพร่ได้ค่ะ ก็ต้องอยู่ที่กฎหมาย
แล้วเราอยากได้ลูกผู้ชายหรือผู้หญิงครับ ถ้าไปทำกิฟต์ตรงนี้ขึ้นมา
ให้เลือกเพศใช่ไหมคะ
นะฮะ
เราอยากได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ เราอยากได้เพศที่แบบว่า หมอเป็นคนตัดสินใจว่าออกมาแล้ว เข้มแข็งอ่ะ เราไม่สนใจเพศไหนๆทั้งนั้น เพราะว่าทุกเพศเรารู้สึกว่าเป็นเหมือนกันหมดเลยอุ้ยน้องขอโทษนะคะ
คือขอให้เขาเข้มแข็งอย่างเดียว
ใช่ ขอให้เขาแบบว่า
นะฮะ
สมองฉลาด เอา
อือฮึ
สเปิร์มที่ฉลาดฉลาดหน่อย เขาจะได้อยู่ในโลกนี้ได้
แล้วหลังจากเขาถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเกิดทำกิฟต์แล้วสำเร็จแล้วแล้วได้เพศที่ตามต้องการแล้ว
เอาแฝดเลยชายคนหญิงคนเลย
นะฮะ นะฮะแล้วหลังจากนั้นถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วเราจะสอนเขายังไงครับ
สอนให้เขาเป็นคนดีไงคะ
ถ้าเกิดเด็กอย่างลูกเราเนี่ยถ้าเกิดเขารู้ว่า เราสองคนนี้เรา
โอ้ยเราต้องเปิด
อ่าฮะ
เราต้องโอเพนค่ะ เราต้องไม่ปิดเขา
อ่าฮะ คือเราต้องเปิดโอกาสให้เขาเปิดคือสอนให้
ใช่
แล้วแต่เขาค่ะแล้วแต่เขา
เขารู้ได้รู้จักเลยและให้เขา
อ่า
ขอให้เขาเป็นเด็กดีอ่ะ
ไปตัดสินใจเอง
ถูก
พอ
ให้เขารู้เลยว่าความเป็นจริงนะ เมืองไทยเดี๋ยวนี้เป็นแบบนี้แล้ว แล้วมันไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ปิดกั้นอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตัวเราก็โดนเลี้ยงมาอย่างปิดกั้น พอวันหนึ่งคุณแม่ก็เปิดโอกาสเพราะรู้ว่าเอาไม่อยู่แล้ว เราก็มีความสุขมาก แล้วก็มีแรงที่จะทำมาหากิน มีแรงที่จะเรียนมีแรง แบบนี้ค่ะ ไม่ต้องหลบๆซ่อนๆ
ขอบคุณมากครับ
จ้าค่ะค่ะ
พี่ขอชื่อพี่